เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและสวัสดีเหล่าเซนต์มือใหม่มือกลางและมือเทพรวมถึงพี่ๆในกิลด์เลิฟเวอร์โก้13ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนซากะ ซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Saint seiya awakening และมีแผนจะทำเกี่ยวกับการ์ตูนเซนต์เซย่าหากใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสนุกๆกับเหล่าเซนต์สุดเท่ก็กดติดตามไว้รอได้เลยนะครับและคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Saint seiya awakening อีกเช่นเคยนะครับโดยใน part นี้นะครับผมก็จะมาทำการจัดทีมไปลุย PVP ให้มันๆสุดๆกันไปเลยนะครับโดยทีมที่ผมจะเอามาเล่นในวันนี้นะครับมีชื่อทีมว่า Triple Dimension หรือว่ามี 3 Dimension นั่นเองนะครับผมซึ่งที่มาที่ไปของทีมนี้เนี่ยก็คือชื่อ skill ของตัวละครที่เราจะเอามา combo กันในทีมนั่นเองนะครับแล้วตัวละครนั้นจะมีตัวไหนบ้างเราไปดูทีมของเรากันเลยดีกว่าครับผม Let's go เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราจะเอาไปลุย PVP มันๆแบบระเบิดจักรวาลกาแล็กซี่กันนะครับโดยตัวละคร 3 ตัวหลักในทีมของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเจมินี่เจมินี่แล้วก็เจมินี่นั่นเองนะครับซึ่งก็ได้แก่ Dimension ที่ 1 ครับเจมินี่เดปเทลอส Dimension ที่ 2เจมินี่ซากะ และ Dimension ที่ 3 ครับเคียวโกนั่นเองนะครับซึ่ง Dimension หรือ Another Dimension นะครับก็คือ skill แหกมิติของ 3 ตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังใช้ skill ของเจ้าเซอร์พิสซากะไม่เป็นนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับกดการ์ดไปดูให้เข้าใจก่อนเลยนะครับส่วนอีก 3 ตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัว heal กับตัว support ทีมเพื่อให้ทีมยืนได้นานๆมากขึ้นนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยผมก็จะใช้เจ้าโอดิซิอุสก็อดคอสโดโกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเปลี่ยนใช้ตามสถานการณ์หรือว่าตามทีมที่เราเจอนะครับส่วน step ในการเล่นทีมนี้เนี่ยมันก็ต้องเล่นตามสถานการณ์แหละครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะให้เดฟเทลอสนะครับสลับความเร็วแล้วก็ตีหมู่ให้เซอร์พีทเจมินี่ซากานะครับเปิดมิติแจก debuff หมู่นะครับแล้วก็จะให้เคียวโกนะครับเปิด dimension ให้ศัตรู warp หรือก็คือไม่สามารถปล่อย skill ได้นั่นเองนะครับและในส่วนของความเร็วแล้วก็ Cosmo นะครับผมเริ่มที่ความเร็วนะครับความเร็วเนี่ยผมจะแบ่งไปให้เดฟเทลอส200 เลยนะครับแล้วก็อีก 100 นะครับจะแบ่งให้เซอร์พีทเจมินี่ซากะเพื่อเอาไว้เปิด skill ได้เร็วๆเลยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็ให้ใช้เป็นความเร็วมาตรฐานของตัวนั้นๆเองนะครับผมและ Cosmo นะครับเดฟเทลอสกับเซอร์พีซากะนะครับผมจะให้ใส่เป็น Universe นะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตี ส่วนโอดิซิอุสแล้วก็ฮาเดสชุนนะครับจะใส่เป็น Cosmo เพิ่มเอฟเฟกต์รักษานะครับ ก็อดคอสโดโกใส่เป็น Cosmo เพิ่มเม็ดพลังงานแล้วก็เคียวโกครับใส่เป็น Endless Wood เพื่อเพิ่มความถึกให้กับทีมภายใน 2 turn แรกนะครับเอาละครับทุกคนและทีมเราในวันนี้จะสามารถไปลุย PVP กันได้ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราต้องมาเจอกันในวันนี้นะครับบอกเลยว่าตึงอีกแล้วนะครับเพราะเขาว่าเขามี Cancer Manicor แล้วก็ Hades Alone ด้วยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าตีเดี่ยวโคตรแรงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตามสูตรเลยนะครับผมขอสลับความเร็วนะครับให้เคียวโกมาความเร็วที่เร็วที่สุดเลยนะครับไปครับ Dimension ที่ 1ทำงานแล้วนะครับผม แล้วก็ทีนี้ผมจะให้เจ้าเดฟเทลอนนะครับตีไปเลยนะครับผมไปครับ จะได้สะสม stack Starburst ไปนะครับ turn ที่1เนี่ยผมยังจะไม่ให้เจ้าเคียวโกเปิด dimension นะครับ ค่อยไปเปิดต้น turn ที่2เลยแล้วกันนะครับแต่ให้ตีธรรมดาไปก่อน มาดูครับว่าจูนเขาจะกางแส้หรือเปล่านะครับ เขามี2เม็ดพลังงาน จะใช้พอไหมนะครับ ภายใน turn นี้จะให้ตัวไหนใช้บ้างมาดูกันนะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ได้อีก2เม็ดพลังงานนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด dimension ที่2ไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ตีหมู่แรงๆไปเลยนะครับ นี่เซอร์พีซซากะเรานะครับ แล้วก็ให้โอดิซิอุสตัวฮิวเรานะครับ ตีหมู่ไปธรรมดาก่อนนะครับ มาดูนะครับว่ายูรินะครับจะใช้ skill เบิ้ล turn หรือว่าจะ เก็บเม็ดพลังงานให้มานิกอร์เก็บพลังงานให้มานิกอร์เปิด skill นะครับเซกิชิกิเมไคฮะมาแล้วนะครับ เราเตรียมตัวโดนเผาวิญญาณนะครับท้าย turn ทีนี้ก็โตโกนะครับผมขอเพิ่ม damage ให้ เซอร์พีซซากะไปก่อนแล้วกันนะครับ turn หน้าเราจะได้ตีแรงๆขึ้นนะครับ มูในโหมดของ อาเทนาเอ็กคาเมนชั่นนะครับแม่นึกนานนึกนานนี่ครับผม เดฟเทลอสเราก็ตีเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ชุนผมขอเบิ้ล turn ให้ เซอร์พีซซากะไปก่อนนะครับจะได้ตี2ครั้งนะครับ turn ต่อไป แพนโดล่าเปิด skill แล้วนะครับโชคดีนะครับที่ ทีมเราในทีมนี้นะครับ ไม่มีตัวที่สร้าง debuff นะครับผมไม่งั้นแพนโดล่าเขา heal กันรัวๆเลยนะครับ เอาละครับทุกคนทีนี้แหละครับได้เวลา dimension ที่3นะครับ dimension เคียวโกนะครับไปครับผม ได้เวลาบันเทิงของทีมนู้นแล้วนะครับ เอาละ ซากะตีธรรมดาแล้วก็บวกกับตี auto ไป1ชุดครับ แล้วก็ เม็ดพลังงานมันจะไม่เหลือนะครับ ผมขอใช้ตีธรรมดาก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เรามี2 dimension ทับกันเลยนะครับผมอีก dimension หนึ่งก็จะเป็นของ Gemini Deptelos เรานั่นเองนะครับผมเพื่อใช้ในการแหกมิติสลับความเร็วช่วยเพื่อนนะครับ แต่ตอนนี้ครับฮาเดสชุนเอ้ยฮาเดสอโลนเขาแปลงร่างแล้วนะครับ ถ้าเราโดนตีนี่เตรียมขิดเลยนะครับผม ผมขอใช้ skill ล่องหนใส่เดฟเทลอสไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ใช้ skill healing แล้วก็เป็นคืนชีพนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ ตายจากการโจมตีจากอาโลนนะครับ มาดูว่าเขาจะจัดสรรเม็ดพลังงานสำหรับทีมโน้นยังไง โอเคครับ turn นี้เขาใช้ skill เพลิงผลาญ กัมปนาตของมานิกอไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาตีหมู่นะครับผม3เม็ดพลังงานไม่พอ เราน่าจะโดนฮาเดสอโลนตีสักตัวนะครับ turn นี้ แต่มาดูกันนะครับว่าเคียวโกเราจะ skill ติดไหมนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับให้เคียวโกเอ้ยให้ก็อดโดโกนะครับ เพิ่ม damage ให้เดฟเทลอสไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ตีหมู่แรงๆไปเลยนะครับ โอ้ทุกคน อาเทนาเอ็กคาเมนชั่นไอโอเลียมาแล้วนะฮะ เบิ้ล turn 2 turn ด้วย ตีซ้ำอีกทีนึงหรือเปล่านะครับ ติดหมัดสายฟ้า คนทีมเราติดสายฟ้ากัน3ตัวเลยนะครับ ผมให้ ฮาเดสชุนตีธรรมดาไปเลยครับ แล้วก็แพนโดล่าเขาจะ ใช้พลังงานหรือเปล่า โอเคใช้ไม่ติดนะครับเอาแล้วครับทุกคนโอ้โหทุกคนครับ หายไป4ตัวนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เดฟเทลอสเรานะครับ สลับความเร็วกับมานิกอฝั่งโน้น เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมต่อมาที่เราต้องมาเจอนะครับบอกเลยนะครับว่าโคตรตึงอีกแล้วนะครับมีตัว damage แรงๆอย่าง คานอนนะครับ ก็อดคอสชูล่ารวมถึงมานิกอด้วยนะครับผมจะใช้ step เดิมเลยนะครับคือสลับความเร็วให้เคียวโกมาให้เร็วๆก่อนเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะให้นะครับ เจ้าเดฟเทลอสเรานะครับใส่ skill หมู่ไปเลยนะครับแล้วกันนะครับ เราจะได้เก็บ stack นะครับจะได้ตีได้เรื่อยๆนะครับผม อันนั้นก็สะท้อนมาแรงเหลือเกินนะครับทีนี้เนี่ยผมขอใช้ skill ล่องหนใส่เดฟเทลอสไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะโดนตีเดี่ยวจนตายนะครับ เอาละครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าคานอนเขาจะใช้ skill โจมตีใส่เราเลยไหมนะครับ โอ้โห เขาเล็งโดโกเรานะครับทีนี้เนี่ยผมจะให้ซากะนะครับ เปิด skill dimension ไปเลยนะครับผม นี่ เราจะได้ถึกขึ้นนะครับ ตัว heal เราโจมตีธรรมดาไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเม็ดพลังงานหมดนะครับ ค่อยไปเปิด heal turn 2ก็ได้นะครับ เพราะว่าทีมนู้น เหมือนเขาไม่ได้จะเปิดเกมเร็วใส่เรานะครับ โดโก ผมขอเพิ่ม damage เวทให้เซอร์พีซซากะไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดฟเทลอสเนี่ยเขายังไม่แรงนะครับช่วงแรกๆ เดี๋ยว turn หน้าเราค่อยเอาคืนนะนี่ครับ เราให้เดฟเทลอสเราค่อยๆโจมตีไปก่อนนะครับ ทีนี้ให้ ฮาเดสชุนนะครับ ตีธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่แหละครับทุกคนตัวนี้แหละครับ ของเขาแรงจริงๆนะครับสำหรับก็อดคอสจูล่า คานอนก็เช่นกันนะฮะ โอ้โห3ทีนะครับ แล้วก็พอยืนไหวอยู่นะครับผมขอโจมตีธรรมดาไปก่อนนะฮะสำหรับเซอร์พีซากะเหลือเม็ดพลังงานให้เคียวโกเปิด dimension นะครับ ก็อดคอสอันเดบรันเคาน์เตอร์มา ยิงครึ่งหลอดไม่ครับ เอาละครับทุกคน dimension ที่2ของเราก็มาแล้วนะครับสำหรับเคียวโกไปครับ แล้วก็ตัว heal เปิด healing แล้วก็คืนชีพไปเลยนะครับ จะได้กันไว้นะครับ เผื่อคานอนเขาโจมตีเราจนตายนะฮะ ส่วนเดฟเทลอสให้เก็บ stack Star Burst ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วทีนี้ผมขอเพิ่ม damage เวทให้เซอร์พีซซากะเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเขากด skill ไม่ติดกันเยอะมากเลยครับทุกคน พลังงานของ นี่คือพลังของ Dimension โอ้โหเขาคืนชีพคูณ2คืนชีพ2ตัว โอ้โห เกินไปมากเลยนะครับ ให้ฮาเดสชุนนะครับ โจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับผม ทีนี้ผมจะให้เดฟเทลอสสลับความเร็วกับตัวฮิวฝั่งนู้นนะครับ เขาจะฮิวช้าๆนะครับผม แล้วก็ให้โจมตีใส่โอดิซูสไปเลยนะกันนะ แล้วเราก็ อ้าวเขาเล็งเซอร์พีซซากะเราอีกแล้วนะครับ แหม่นึกว่าจะเล็งเดฟเทลอสเรานะครับผม ทีนี้เนี่ยผมจะ ใช้ skill หมัดมายาไปเลยดีไหมนะครับ ขอตีธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ให้ โอดิซิอุสเรา healing นะครับ ทีนี้เนี่ยใช้เป็นซากะเซอร์พีสนะครับ ตีหมู่ไปแรงๆเลยนะครับผมไปครับ bug นิดนึงนะฮะ แอนิเมชันหาย โอเคครับ เราเก็บตัวฮิวเขาไปได้แล้วนะครับผมหนึ่งชีวิตนะครับ เดี๋ยวเขาคืนชีพอีก เอาละครับทุกคนทีนี้เนี่ย skill ของเดฟเทรอสเราก็แรงแล้วนะครับ เราจะให้โจมตีไปเลยนะครับ มาดูว่าจะหายไปกี่ตัวนะครับสำหรับทีมนู้นไปครับ เรียบร้อยนะครับคุณทุกคน ทั้งคานอนทั้ง ก็อดคอสชูล่านะครับ โดนเก็บไปแล้วนะครับ แต่ก็อดคอสอันเดบรันเราโจมตีวิญญาณเซ ไม่เป็นไรครับ เราสวนกลับได้นะทุกคน นี่ สุดยอดเลยนะครับ combo มานิกอเขายังไม่ได้เปิดใช้ skill ดูดวิญญาณเราเลยนะครับ เอาล่ะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีม combo Triple Dimension หรือว่าทีมที่มี3 Dimension นะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมคิดว่าก็เป็นทีมอีกทีมหนึ่งนะครับที่ป่วนฝั่งตรงข้ามได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้กดใช้ skill หมัดมายาปีศาจเลยนะครับทุกคน แต่ถ้าไปเจอกับทีมที่มีตัวเก่งๆกว่านี้ก็บอกเลยนะครับว่าทีมเราก็เล่นยากอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันครับผม ก็ถือว่าเป็นทีมที่สร้างสีสันในเกมไปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ